สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ วันนี้แอดก็จะนำสูตรเด่นบนมาฝากนะคะ สูตรนี้แอดเรียกว่าสูตรเด็ดจริงนะคะ อ่าก็จะ ได้สูตรทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มาได้ทุกหลักนะคะ ทุกหลักนี้ก็คือของเด่นบนร้อยบนนะคะ อาจจะมาหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ สูตรที่เราจะใช้ก็คือร้อยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำสูตรเนี่ยเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะทุกคน คำเตือนค่ะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะ คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ <coughs> เสียงก็เริ่มไปแล้วนะคะ อ่ะ เราก็เริ่มจากต้นปีเลยนะคะทุกคน ตั้งแต่ต้นปีก็เริ่มจาก สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ก็จะย้อนขึ้นไปหนึ่งงวดคือ สามสิบ ธันวาคมนะคะนำมาหานะคะ ร้อยบนคือ ศูนย์ หน่วยบนคือ แปด นะคะ สิบ ล่างคือ สาม นะคะ บวกกันแล้วได้ สิบเอ็ด ก็เอา หนึ่ง ตั้งก่อนนะคะ หนึ่งบวกสองได้ สาม สามบวกหนึ่งได้ สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ห้า นะคะ ก็จะได้ สี่ ตัวแบบนี้นะคะ สี่ตัวนะคะ วันที่หนึ่ง เอ่อ โทษทีค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ผลออกที่ หนึ่งห้าเก้า อันนี้ก็เข้า หนึ่ง กับ ห้า นะคะ เข้าหลักร้อยบนแล้วก็ สิบ บนนะคะ เข้าสองตำแหน่ง อันนี้เข้าสองตำแหน่งนะคะ ต้นปีงวดแรกนะคะ ต่อไปนะคะ หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าได้สิบ ได้สิบเก้าก็เอาเก้าตั้ง เก้าบวกสอง เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งได้สาม ก็จะได้สี่ตัวนี้นะคะ อ่า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะคะ ผลออก ศูนย์สามศูนย์แปดค่ะ อันนี้ก็เข้าที่สามนะคะ เข้าหลักร้อยนะคะ หลักร้อยบนนะคะ หนึ่งตำแหน่งนะคะ ต่อไปนะคะ สามบวกแปดบวกสามได้สิบสี่ ก็จะเป็นสี่ ได้สี่ เอาสี่ตั้งนะคะ สี่บวกสองได้หก ก็นับเพิ่มเจ็ด แปดนะคะ ได้สี่ตัวแบบนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ผลออก ห้าเก้าเจ็ด อันนี้ มาที่เจ็ดหน่วยนะคะ เข้าหลักหน่วยบนนะคะ หนึ่งตำแหน่ง ต่อไปค่ะ ร้อยบนคือห้า หน่วยบนคือเจ็ด สิบล่างคือห้า บวกกันได้สิบเจ็ด ก็จะเป็นเจ็ดนะคะ บวกสอง ก็ได้เก้า เก้าบวกเพิ่มหนึ่งเป็นศูนย์ แล้วก็หนึ่งได้สี่ตัวนะคะ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวขยาย เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อ่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ ผลออก เก้า ศูนย์ ห้า อันนี้เข้าเก้าแล้วก็เข้าศูนย์ค่ะ เข้าหลักร้อยบนแล้วก็สิบบนสองตำแหน่งนะคะ อันนี้สูตรนี้เรียกว่าสูตรเด็ดจริงนะคะ สูตรนี้ พองวดถัดไปนะคะ สูตรไหนที่เราชอบเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าสูตรนั้นชื่อสูตรอะไรนะ ก็เรียกว่าสูตรเด็ดจริงนะคะ ก็จะรู้ว่ามาจากสูตรนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะนำเก้าบวกห้าบวกศูนย์ได้สิบสี่ก็เอาสี่ตั้งบวกเพิ่มสองเป็นหกแล้วก็เจ็ด แปดได้เลขสี่ตัวนี้นะคะ วันที่สิบหกมีนาคมนะคะผลออกแปด หก เจ็ดก็แปด หก เจ็ดอันนี้เข้าสามตัวเลยนะคะทุกคน อันนี้เข้าสามเด้งเลยค่ะ ร้อยบนสิบบน หน่วยบนนะ ต่อไปแปดบวกเจ็ดนะคะบวกศูนย์ได้สิบห้าก็เอาห้าตั้งห้าบวกสองเป็นเจ็ดแล้วก็แปด เก้า สี่ตัวนะคะ วันที่หนึ่งเมษายนผลออกหกหนึ่งแปด อันนี้มาที่แปดเข้าหลักหน่วยบนนะคะ นี่ ต่อไปค่ะนำหกบวกแปดบวกหนึ่งนะคะ ได้สิบห้าก็เอาห้าตั้งเป็นเลขชุดเดิมนะคะ ด้านบนก็จะได้ห้า เจ็ด แปด เก้าวันที่สิบหกเมษายนนะคะผลออกเก้าหนึ่งเก้าอันนี้มาที่เก้านะคะ เข้าหลักร้อยบนแล้วก็หน่วยบนเข้าไปที่สองตำแหน่งก็สองตำแหน่งนี้ได้เลขเก้านะคะร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะ รอบตัดไปค่ะคือเก้าบวกเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสามเอาสามตั้งนะคะสามบวกสองได้ห้า หก เจ็ดนะคะ ได้สี่ตัวแบบนี้นะคะ วันที่สองพฤษภาคมผลออกหกสี่สองบนนะคะ อันนี้มาที่หกเข้าหลักร้อยนะคะ สูตรนี้เข้าหลักร้อยบนนะคะทุกคนค่ะ อ่าต่อไปค่ะน้ำหกบวกสองบวกศูนย์ค่ะได้แปดเอาแปดตั้งแปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ ก็จะได้สี่ตัวเป็นแปดศูนย์หนึ่งสองนะคะ วันที่สิบหกพฤษภาคมผลออกศูนย์หนึ่งสอง อ่าอันนี้เข้าสามตัวนะคะ คือศูนย์หนึ่งสองก็เข้าไปสามตำแหน่งเลยนะคะ สามตัวบนเลยนะคะสำหรับสี่ตัวนี้นะคะ เข้าสามตัวนะคะ ต่อไปค่ะนำศูนย์บวกสองบวกศูนย์ก็ได้สองเอาสองตั้งสองบวกสองเป็นสี่ก็บวกเพิ่มห้า หกนะคะ ได้สี่ตัว วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะผลออกหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกอันนี้มาที่เลขหกนะคะ เข้าหลักหน่วยบนนะคะ นี่ ต่อไปค่ะน้ำหนึ่งบวกหกบวกศูนย์ได้เจ็ดเอาเจ็ดตั้งเจ็ดบวกสองได้เก้า ศูนย์ หนึ่งได้สี่ตัวแบบนี้นะคะ วันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าผลออกแปดศูนย์เจ็ดอันนี้เข้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเข้าหลักสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะคะ เข้าสองตำแหน่งเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นำแปดบวกเจ็ดบวกเก้านะคะ บวกกันได้ที่ยี่สิบสี่เอาสี่ตั้งสี่บวกสองเป็นหกบวกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็แปดนะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมผลออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ อันก็เข้าสี่แล้วก็เจ็ดนะคะสองตำแหน่งคือร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะ ร้อยบนหน่วยบน อันนี้เข้าสองตำแหน่งนะคะสำหรับงวดนี้ งวดถัดไปค่ะนำสี่บวกเจ็ดบวกหกบวกกันแล้วได้ที่สิบเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดบวกเพิ่มสองเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ ได้จำนวนสี่ตำแหน่งนี้นะคะ วันที่สิบหกกรกฎาคมผลออกสี่ศูนย์ห้าอันนี้เข้าที่เลขศูนย์ก็จะเข้าในหลักสิบ หลักสิบบนนะคะ เข้าของหลักสิบบนนะคะ ในงวดถัดไปก็นำหลักสี่บวกกับห้า ห้านะคะ ก็จะได้สิบสี่เอาสี่ตั้งสี่บวกสองเป็นหกก็เจ็ด แปดได้สี่ หก เจ็ด แปดอย่างนี้นะคะ วันที่หนึ่งสิงหาคมผลออกห้า เก้า สี่ อันนี้มาที่เลขสี่เข้าที่หลักหน่วยนะคะ ตั้งแต่ต้นปียังไม่หลุดเลยนะคะสำหรับสูตรเด็ดจริงนี้นะคะ ต่อไปค่ะนำห้าบวกสี่บวกหนึ่งนะคะ ได้สิบเอาศูนย์ตั้งศูนย์บวกสองได้สองแล้วก็บวกเพิ่มทีละหนึ่งก็จะได้สามแล้วก็สี่เป็นได้เลขสี่ตัวนี้วันที่สิบหกสิงหาคมหกห้านะคะผลออกห้าแปดสาม อันนี้เข้าที่เลขสามซึ่งเข้าหลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนต่อไปค่ะ อันนี้หลักหน่วยบน ต่อไปนะคะห้าบวกสามบวกสี่ได้สิบสองก็เอาสองตั้งนะคะสองบวกเพิ่มสองเป็นสี่แล้วก็ห้าหกนะคะสี่ตัววันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะคะผลออกสามสามสอง อันนี้เข้าที่เลขสองนะคะก็จะเข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ ต่อไปค่ะสามบวกสองบวกแปดนะคะบวกกันได้ที่สิบสามก็เอาสามตั้งนะคะสามบวกเพิ่มสองเป็นห้าแล้วก็หกเจ็ดนะคะก็จะได้เลขชุดนี้นะคะสามห้าหกเจ็ดในวันที่สิบหกกันยายนหกห้าผลออกเจ็ดศูนย์สามอันนี้เข้าเจ็ดแล้วก็สามซึ่งเข้าหลักร้อยบนแล้วก็หน่วยบนสองตำแหน่งนะคะ อ่าอันนี้เข้าไปที่สองตำแหน่งนะคะ นี่ยังไม่หลุดนะคะต่อไปเจ็ดบวกสามบวกเจ็ดได้ที่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นเจ็ดมาตั้งเจ็ดบวกเพิ่มสองได้เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะคะสี่ตัววันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะผลออกหกหกเก้านะคะหกเก้าอันนี้มาที่หลักหน่วยบนอีกเช่นเคยนะคะ หนึ่งตำแหน่ง ต่อไปค่ะหลักร้อยคือเลขหกหลักหน่วยบนคือเลขเก้าหลักสิบล่างคือเลขห้าบวกกันได้ที่ยี่สิบเอาตัดเลขหน้าทิ้งเอาศูนย์ตั้งนะคะศูนย์บวกเพิ่มสองได้สอง สองบวกเพิ่มหนึ่งได้สามแล้วก็บวกอีกหนึ่งได้สี่ก็จะได้ศูนย์ สอง สาม สี่แบบนี้นะคะวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าผลออกหนึ่งศูนย์หก อันนี้มาที่เลขศูนย์ก็เข้าที่หลักสิบนะคะ เข้าหลักสิบบนนะคะต่อไปนะคะหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งได้แปดก็จะเป็นแปดบวกเพิ่มสองได้ศูนย์แล้วก็จะเป็นหนึ่ง สองนะได้สี่ตัวแบบนี้นะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนผลออกหนึ่งศูนย์หก ออกตัวเดิมนะคะอันนี้เข้าหนึ่งแล้วก็เข้าศูนย์หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะคะเข้าสองตำแหน่งนะคะสำหรับ รอบนี้นะคะ อ่าแล้วก็รอบถัดไปนะคะน้ำหนึ่งบวกหกบวกเจ็ดนะคะบวกกันได้ที่สิบสี่เอาสี่ตั้งบวกเพิ่มสองได้หกแล้วก็เจ็ด แปดนะคะได้ทั้งหมดสี่ตัวนี้นะคะอ่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนผลออกเจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปดอันนี้เข้าที่เจ็ด แปดเข้าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ นะคะสิบบนนะคะเข้าสอง สองตัวนะคะ นี่ สูตรนี้เข้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวฟุกก็จะเข้าสามตัวเลยนะคะ แอดคิดว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงนะคะแอดก็จะนำสูตรนี้ไป ไปประกอบ ของงวดนี้ด้วยนะคะต่อไปนะคะเจ็ดบวกเก้าบวกหกได้ยี่สิบสองก็เอาสองตั้งสองบวกสองเป็นสี่แล้วก็ห้า หกนะคะได้สี่ตัวนี้นะคะอ่ะงวดที่ผ่านมานะคะหนึ่งธันวาคมหกห้านี้นะคะศูนย์ผลออกแปดศูนย์ห้า อันนี้เข้าที่เลขห้านะคะเข้าที่หลัก หน่วยนะคะ หน่วยบนนะคะทุกคนอ่ะงวดที่เรารอคอยคือ สิบหกธันวาคมหกห้านะคะ ตามสูตรก็คือนำแปดมาจากหลักร้อยบนนะคะ หน่วยบนก็คือเลขห้าแล้วก็สิบล่างก็คือเลขศูนย์นะคะ บวกกันได้ที่สิบสามเอาสามตั้งสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดอันนี้ก็คือรอผลในงวดนี้นะคะ นี่ อันนี้คือรอผลนะคะ สาม ห้า หก เจ็ดนะคะ ในบนนะคะ แอดถ้าจะมาแอดคิดว่าน่าจะมาหกนะคะ ชอบหกที่สุดแล้วก็ลองที่เจ็ดนะคะ ก็รอดูว่าจะเข้าตัวไหนนะคะ อืมแอดห้าก็มีโอกาสที่จะมาแต่ว่าชอบสุดคือหกและก็เจ็ดนะคะทุกคน นี่นะคะสำหรับสูตรเด่นบนเด็ดจริงนะคะ ก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ขอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ